ในตัวอย่างที่แล้วเนี่ยเราเห็นอยู่นะครับว่าเราสามารถหาจุดวิกฤตของฟังก์ชันตรงนี้มาได้เป็นสองค่า จะมีเป็นศูนย์ค่าหนึ่งแล้วก็เป็นสองค่าหนึ่งนะ ซึ่งเราสามารถแอบไปเปิดดูตัวอย่างก่อนหน้าได้ เราก็เลยรู้ว่าค่าไหนจะทำให้เกิดจุดสูงสุดสัมพัทธ์และค่าไหนจะทำให้เกิดจุดต่ำสุดสัมพัทธ์เนาะ แต่ทีนี้ถ้าหากว่าเราไม่มีกราฟมาให้ดูเนี่ยวิธีหนึ่งที่เราจะสามารถบอกได้ก็คือจะเป็นแบบทดสอบอนุพันธ์อันดับหนึ่งตรงนี้นะครับ หลักการตรงนี้ก็คือว่า ถ้าสมมติว่าเรารู้ว่าฟังก์ชันของเรานะ เป็นฟังก์ชันเพิ่มที่ทางซ้ายนะ และเป็นฟังก์ชันลดที่ทางขวานะครับ ทีนี้การที่ฟังก์ชันของเราอ่ะ มันเพิ่มอยู่ดีๆ แล้วมันกลับมาเป็นลด ก็แปลว่าตรงนั้นอ่ะ มันต้องเป็นจุดสูงสุดสัมพัทธ์เนาะ แต่ทีนี้การที่ฟังก์ชันของเราเป็นฟังก์ชันเพิ่ม การที่ฟังก์ชันของเราเป็นฟังก์ชันเพิ่มนะ ก็แปลว่าเรา diff แล้วอ่ะจะต้องได้เป็นบวกมานะครับ ตรงนี้ฟังก์ชันของเราเป็นฟังก์ชันเพิ่มเนาะ แปลว่า diff แล้วเนี่ยจะต้องเป็นบวก ในขณะเดียวกันอีกฝั่งหนึ่งตรงนี้ การที่ฟังก์ชันของเราเป็นฟังก์ชันลดนะ ก็แปลว่า diff แล้วเนี่ยจะต้องเป็นลบนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นหลักการข้อหนึ่งตรงนี้นะ ก็คือว่าถ้าหากว่าฟังก์ชันของเรา diff แล้วเป็นบวกนะ ถ้าหากว่าฟังก์ชันของเรา diff แล้วเป็นบวกทางซ้ายมือ แล้วก็ diff แล้วเป็นลบทางขวามือนะครับ ก็คือจะเปลี่ยนจากฟังก์ชันเพิ่มเป็นฟังก์ชันลบนี่เอง เราก็จะเจอจุดสูงสุดสัมพัทธ์ไป ส่วนข้อสองถัดมาตรงนี้ก็จะตรงกันข้ามกัน ก็คือว่าถ้าฟังก์ชันของเราแรกเริ่มเดิมทีเนี่ยเป็นฟังก์ชันลดอยู่นะ แรกเริ่มเดิมทีเป็นฟังก์ชันลด แล้วหลังจากผ่านจุดหนึ่งไปเนี่ยดันเปลี่ยนเป็นฟังก์ชันเพิ่มเฉยเลย ก็แปลว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนะ ฟังก์ชันของเราเดิมเป็นฟังก์ชันลดอยู่ดีๆ แล้วก็เปลี่ยนเป็นฟังก์ชันเพิ่ม ดังนั้นที่ตรงจุดนี้ก็จะเป็นจุดต่ำสุดสัมพัทธ์ไปนะครับ ซึ่งตรงนี้หลักการก็จะเหมือนเดิมเด๊ะเลย เริ่มมาเรามีฟังก์ชันลด ซึ่งก็จะเป็น diff แล้วเป็นลบนะครับ แต่ว่าอีกฝั่งหนึ่งตรงนี้ฟังก์ชันของเราเป็นฟังก์ชันเพิ่ม ซึ่ง diff แล้วเนี่ยก็จะเป็นบวกไปเนาะ ตรงนี้ก็จะเป็นหลักการข้อสองนะครับ ถ้าฟังก์ชันของเราทางซ้ายมือนะ diff แล้วเป็นลบ ก็แปลว่าเป็นฟังก์ชันลดมาแบบนี้ แต่ว่าทางขวามือเนี่ย diff แล้วเป็นบวกเฉยเลย ก็จะเป็นอีกกรณีข้อสองตรงนี้ฟังก์ชันของเราเนี่ยก็จะเป็นจุดต่ำสุดสัมพัทธ์ไป ส่วนข้อสามตรงนี้บอกว่าถ้าหากว่า f prime มีเครื่องหมายเหมือนกันหรือก็คือสมมติอย่างนี้นะ ฟังก์ชันของเราเดิมเนี่ยเป็นฟังก์ชันเพิ่มอยู่ เดิมเป็นฟังก์ชันเพิ่มอยู่ แต่หลังจากผ่านจุดนี้ไปแล้วก็ยังเป็นฟังก์ชันเพิ่มต่อไป ก็แปลว่าตรงนี้ฟังก์ชันของเราก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ เดิมเป็นฟังก์ชันเพิ่มก็ยังเป็นฟังก์ชันเพิ่มต่อไป ก็ไม่ได้มีจุดสูงสุดต่ำสุดสัมพัทธ์อะไร หรือในขณะเดียวกันถ้าฟังก์ชันของเรานะ เดิมเป็นฟังก์ชันลด เดิมเป็นฟังก์ชันลด แล้วหลังจากผ่านจุดนี้ไปแล้วก็ยังเป็นฟังก์ชันลดต่อไป ก็แปลว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นเหมือนกันเนาะ เดิมเป็นฟังก์ชันลดแล้วก็ยังลดต่อไป ก็ไม่ใช่จุดสูงสุดต่ำสุดสัมพัทธ์อะไรนะครับ เดี๋ยวเราจะใช้หลักการนี้มาแยกแยะว่าค่าวิกฤตที่เราหาได้จากฟังก์ชันตรงเนี้ยจากตัวอย่างก่อนหน้าตรงไหนเป็นค่าสูงสุดหรือต่ำสุดสัมพัทธ์นะ ทีนี้ก่อนหน้านี้เราสามารถเอาฟังก์ชันตรงนี้มา diff แล้วได้เป็นเมื่อกี้เรา diff แล้วได้เป็นอะไรเอ่ย ได้เป็นห้าคูณกับ root ที่สามของ x ยกกำลังสองเนาะ แล้วก็ลบด้วยสิบหารด้วย root ที่สามของ x แบบนี้นะครับ เดี๋ยวตรงนี้ผมจะรูปต่ออีกนิดนึงละกัน เราเอาสองพจน์ตรงนี้มาลบกันดู ดังนั้นเดี๋ยวผมจะเอา root ที่สามของ x เนี่ยคูณทั้งเศษและส่วนของพจน์หน้านะครับ เดี๋ยวผมขอเขียนตรงนี้นิดนึงก่อนขอขยับมาชงเงียบ เราจะคูณด้วยรูทที่สามของ x ทั้งเศษและส่วนไปนะ เราจะได้สามารถเอาสองตัวตรงนี้มาลบกันได้นะครับพจน์หน้าตรงนี้เราเอารูทที่สามของ x คูณกับรูทที่สามของ x กำลังสองเนี่ยก็จะได้เป็น x เฉยๆ จะได้เป็น ห้า x หารด้วยรูทที่สามของ x นะ ลบด้วย สิบ หารด้วยรูทที่สามของ x ตรงนี้ก็เลยจะได้เป็น ห้า x ลบสอง แล้วก็หารด้วยไม่ใช่สิจะเป็น ห้า x ลบสิบ ซึ่ง ห้า x ลบสิบ เนี่ยเดี๋ยวขอเขียนก่อนนะ ห้า x ลบสิบ เนี่ยเราจะสามารถดึง ห้า ออกมาได้ก็จะได้เป็น ห้า คูณกับ x ลบสอง เนาะเดี๋ยวผมเขียนใหม่เลยตรงนี้จะได้เป็น ห้า คูณกับ x ลบสอง นะครับ ส่วนตัวส่วนเนี่ยจะเป็นรูทที่สามของ x แบบนี้ไป เราอยากจะรู้ว่าตอนไหนที่ฟังก์ชันของเราตรงนี้ดิฟแล้วเป็นบวกหรือเป็นลบเนาะเราก็มาดูทีละช่วงตรงนี้นะครับ เราจะมีค่าวิกฤตอยู่สองค่าก็คือศูนย์และสองเนาะเราก็ใส่ศูนย์และสองไปก่อน เราอยากจะรู้ว่าที่แต่ละช่วงตรงนี้ค่าที่เรามีเดี๋ยวผมใช้เป็นตัวสีส้มละกัน เอ๊ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวผมขอเขียนเศษส่วนตรงนี้เป็นสองตัวเป็นตัวสีส้ม หารด้วยตัวสีเขียวนะครับ เราอยากจะรู้ว่าแต่ละช่วงตรงนี้ส้มหารเขียวอ่ะจะได้เป็นบวกหรือลบเนาะเราก็มาลองดูนะครับ ถ้าหากว่า x มีค่าน้อยกว่าศูนย์นะ ถ้า x มีค่าน้อยกว่าศูนย์เนี่ยตัวสีส้มตรงนี้จะมีค่าเป็นลบนะครับ ถ้า x มีค่าเป็นลบอยู่แล้วลบสองไปก็จะยิ่งลบไปใหญ่เลย แล้วก็รูทที่สามของ x เนี่ยก็จะเป็นลบเนาะดังนั้นตรงนี้เราก็เลยจะมีว่าเศษส่วนของเราอ่ะเป็นลบส่วนลบนะครับ เป็นลบแล้วก็หารด้วยลบเนาะ เป็นลบแล้วก็หารด้วยลบนะครับ ซึ่งลบหารด้วยลบเนี่ยมันก็เลยจะกลายเป็นบวกไปเนาะ เราเอาเลขที่เป็นลบหารด้วยเลขที่เป็นลบก็จะกลายเป็นบวกไป ดังนั้นในช่วงแรกตรงนี้ค่าของฟังก์ชันอนุพันธ์ของเราตรงนี้มันก็เลยจะเป็นลบส่วนลบเป็นบวกเนาะ จะได้ว่าฟังก์ชันของเราเป็นฟังก์ชันเพิ่มในช่วงนี้นะครับ ดิฟแล้วเนี่ยได้เป็นบวกมาได้เป็นช่วงสีน้ำเงินตรงนี้มานะ ในขณะเดียวกันถ้า x มีค่าอยู่ระหว่างศูนย์กับสอง สังเกตว่าถ้า x ของเราเนี่ยมีค่าอยู่ระหว่างศูนย์กับสองนะ เอาลบสองไปเนี่ยมันก็จะกลายเป็นลบนะครับ ดังนั้นพจน์สีน้ำเงินตัวเศษตรงนี้จะยังเป็นลบอยู่ แต่ว่าถ้า x มีค่าอยู่ระหว่างศูนย์กับสองนะ รูทที่สามของ x ตรงนี้จะเป็นบวกไปแล้ว ดังนั้นถ้า x อยู่ในช่วงศูนย์ถึงสองตรงนี้เศษส่วนของเราอะจะกลายเป็นเลขลบหารด้วยเลขบวก ซึ่งเลขลบหารด้วยเลขบวกเนี่ยจะมีค่าเป็นลบนี่หว่า ดังนั้นประจุตรงนี้ก็เลยจะเป็นลบไปนะครับ ประจุตรงนี้จะเป็นลบไประหว่างศูนย์กับสองเนี่ยฟังก์ชันของเราจะเป็นฟังก์ชันลด ในขณะเดียวกันถ้า x มีค่ามากกว่าสองช่วงสุดท้ายเนี่ยก้อนสีส้มตรงนี้ตัวเศษเนี่ยก็จะมีค่าเป็นบวกแหละ ตรงนี้จะมีค่าเป็นบวกหารด้วยรูทที่สามของ x ถ้า x มากกว่าสองเนี่ยก็จะมีค่าเป็นบวกเนาะ เลขที่เป็นบวกหารด้วยเลขที่มีค่าเป็นบวกเนี่ยก็จะเป็นบวกอยู่ดี ดังนั้นในช่วงสุดท้ายตรงนี้เศษส่วนตรงเนี้ยหรือว่าพอฟังก์ชันของเราเนี่ยดิฟแล้วก็จะมีค่าเป็นบวกไปนะครับ เราก็เลยจะได้ช่วงมาแบบนี้นะ ดังนั้นถ้าผมจะลองวาดกราฟของฟังก์ชันดูนะครับ โอเคเดี๋ยวผมขอขยับตรงนี้ลงมานิดหนึ่ง ถ้าผมไม่รู้อะไรเลยเนี่ยผมก็จะลองนึกภาพได้ว่าฟังก์ชันของเราเดิมเป็นฟังก์ชันเพิ่มอยู่ดีๆแล้วอยู่ๆมันก็ลดแล้วอยู่ๆมันก็เพิ่มดังนั้นฟังก์ชันของเราตรงนี้ก็เลยจะมีจุดสูงสุดสัมพัทธ์อยู่ที่ x เป็นศูนย์แล้วก็จะมีจุดต่ำสุดสัมพัทธ์อยู่ที่ x เป็นสองนะครับแต่ทีนี้ข้อนี้ยังไม่จบแค่นี้นะเพราะโจทย์อยากจะให้เราหาค่าสุดขีดสัมพัทธ์นะครับเมื่อไรก็แล้วแต่ที่โจทย์ถามถึงค่าสุดขีดสัมพัทธ์ตรงนี้จะหมายถึงค่าของฟังก์ชันนะครับจะหมายถึงค่าของฟังก์ชันนะดังนั้นเราก็เลยจะต้องตอบค่าของฟังก์ชันไม่ใช่ค่า x ตรงนี้นะแต่ทีนี้เรารู้นี่นะว่าค่าสูงสุดสัมพัทธ์ค่าสูงสุดสัมพัทธ์แต่ผมเขียนข้างๆตรงนี้นะค่าสูงสุดสัมพัทธ์เนี่ยจะเกิดขึ้นที่ x เป็นศูนย์นะครับดังนั้นตรงนี้ก็เลยจะออกมาเท่ากับ f ของศูนย์เราต้องเอาศูนย์เนี่ยไปแทนในฟังก์ชันต้นตำรับของเรานะครับซึ่งตรงนี้ก็จะได้ออกมาเป็นสามคูณกับศูนย์ลบสิบห้าคูณกับศูนย์เนาะก็จะออกมาเป็นศูนย์ไปในขณะเดียวกันค่าต่ำสุดสัมพัทธ์ก็จะเกิดขึ้นที่ x เป็นสองนะครับดังนั้นค่าต่ำสุดสัมพัทธ์นะค่าต่ำสุดสัมพัทธ์ตรงนี้ก็เลยจะออกมาเป็น f ของสองนะครับเราจะเอาสองที่เราได้ตรงนี้ไปแทนในฟังก์ชันต้นตำรับนะครับซึ่งตรงนี้ตัวเลขจะค่อนข้างยุ่งนิดนึงจะเป็นสามคูณกับสองยกกำลังห้าส่วนสามนะแล้วก็ลบด้วยสิบห้าคูณกับสองยกกำลังสองส่วนสามนะครับตรงนี้ผมก็ทิ้งไว้แบบนี้ละกัน